ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server สูงถึง rate 7แนะนำร้าน Robux Shop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจออีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาหาเกาะเต่านะครับทุยไม่ใช่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเกี่ยวกับจุดเกิดผลต่างๆนะครับผมในโลกที่ 3 นั่นเองนะครับผมนะว่ามีจุดไหนบ้างมันเกิดเกาะไหนบ้างเกิดตรงไหนยังไงนะครับผมนะฮะเอาจริงๆนะครับผมพี่จะอธิบายคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าผลที่เกิดนะครับผมนะในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยมันจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผมนะคือถ้ามันผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันจะเกิด 1 ผลนะครับผมนะตอน 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับแต่ในเซิร์ฟ V นะครับผมนะมันจะเกิดเพียงแค่ 2 ผลเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือ 1 ชั่วโมงแรกกับ 1 ชั่วโมงที่2นะครับผมนะเซิร์ฟ V มันจะเกิดแค่ 2 ชั่วโมงนะครับเราไม่สามารถปั๊มผลได้นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าในเซิร์ฟปกติหรือว่าเซิร์ฟธรรมดานะครับผมนะจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงไม่มีขีดจำกัดนะครับว่าเราจะต้องหากี่ผลกี่ชั่วโมงนะครับผมนะสามารถหาได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเป็นคำตอบให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าผลจะเกิดตรงไหนที่ไหนกันบ้างนะครับผมในสำหรับโลกที่ 3 นั่นเองนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เกาะเต่ากันก่อนเลยนะครับผมนะจุดแรกของเราเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมนะ ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะอยู่บริเวณหน้าคาเฟ่นะครับทุยไม่ใช่นะครับผมนะแมนชั่นนะครับผมนะพูดผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะช่วงนี้นอนน้อยนะครับต่อมานะครับผมนะจุดต่อไปเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมตามพี่มาเลยนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผมก็เป็นจุดตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะคือต้นไม้ต้นนี้เลยนะฮะเป็นจุดต้นไม้หลังบอสแจ็คนั่นเองนะครับผมนะอยู่เยื้องกันมานิดเดียวนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะฮะก็หาง่ายนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาอีกนะครับผมนะก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะค่ายทหารกักกังนั่นเองนะครับผมนะเป็นค่ายทหารบางละจังนะครับน้องๆก็บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมอยู่ใต้ต้นไม้สีชมพูทุยไม่ใช่นะครับผมสีเหลืองสีเขียวอ่อนนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะก็จะอยู่บริเวณแถวๆต้นไม้สับปะรดนะครับผมนะเป็นต้นไม้ส้มหรือสับปะรดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะครับผมนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะ นะครับผมเป็นต้นไม้ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะจุดต่อมานี่ครับผมนะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมนะอยู่บริเวณใกล้ๆกันนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะฮะ อยู่แทบจะติดกันเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาไกลนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลย จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะก็จะอยู่หน้าบอสตรงนี้เลยนะครับผมนะสำหรับบอสตัวนี้เรียกบอสว่าเลียวมะหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะนี่เรียกไม่ถูกจริงๆนะครับผมนะหรือว่าเรียกถูกแล้วก็ไม่รู้นะครับผมนะผลมันก็จะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมนะจากข้างล่างมาข้างบนนี้เองนะครับผมนะบริเวณจากตรงนู้นนะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะเกิดบริเวณแถวต้นไม้2ต้นนี้นะครับผมบางทีมันอาจจะเกิดตรงนี้นะครับผมหรือว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดบริเวณตรงนี้ซะมากกว่านะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะลึกลับเลยนะครับผมนะก็คือแบบแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะบางทีมันก็เกิดอยู่ในโพรงหญ้านะครับผมนะเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผมเราต้องใช้บั๊กบางอย่างมันไม่ใช่บั๊กนะครับผมมันเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะแบบนี้นะฮะนะครับผมนะใช้มุมมองแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะเราจะสามารถมองเห็นอยู่ที่พื้นได้นั่นเองนะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็คือวิ่งมาจากตรงนู้นนะครับผมนะฮะฝั่งนู้นเลยนะครับผมนะให้เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับผมนะจึงมาถึงต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นจุดที่เรียกว่าหลังคาเฟ่นะครับผมหรือว่าซากเรือปรักหักพังนั่นเองนะครับผมบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะถ้าผลมันจะเกิดจริงๆนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับโลกที่3นะครับผมหรือว่าเกาะเต่าของเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดต่อไปหรือว่าเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมถ้ายังไม่หมดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมนะพี่ขี้หลงขี้ลืมมากๆเลยนะครับผมนะรักชั้นสั้นแต่ว่าความลืมชั้นยาวทุยไม่ใช่รักชั้นยาวแต่ความจำชั้นสั้นนะครับผมนะขออภัยนะครับผมนะจะเล่นมุกทั้งทีก็เล่นผิดเล่นถูกครับน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเกาะนี้นะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีประมาณ4จุดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับ จุดแรกเนี่ยนะครับผมของเกาะโพทาวนะครับผมมันจะอยู่บริเวณข้างบนนี้เลยนะครับผมนะบริเวณ2ต้นนี้เลยนะฮะนะครับผมนะก็มองจากข้างล่างมาก็โคตรสวยเลยครับน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะจำให้ดีนะฮะจากข้างบนนะครับผมแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างนะครับผมนะถ้าหาจากข้างบนไม่เจอก็ลองมาหาข้างล่างดูนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมานะครับผมก็เป็นบริเวณทุยจุดต่อมานะครับผมก็เป็นบริเวณต้นไม้นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็พูดผิดพูดถูกนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยละกันพอดีแบบน้ำท่อมมันถูกกฎหมายครับน้องๆก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะตรงต้นมะยมนะทุยไม่ใช่นะต้นมะพร้าวนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนะไม่รู้เป็นไรช่วงนี้อารมณ์ดีแปลกๆนะครับผมนะตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายเนี่ยนะครับผมนะ จุดต่อมาอีกนะครับผมนะก็เป็นจุดนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อผลหนามนะครับผมนะอ๋อเป็นผลที่พี่ทิ้งไว้เองนะครับผมนะลืมตัวอีกแล้วนะครับน้องๆขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมนะลืมตัวเอามาทิ้งไว้เองอะโถ อะไรวะเนี่ยก็มีบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็เกิดอีก1จุดนะครับผมนะก็มีทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับผมสำหรับเกาะโพสของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมีทั้งหมดประมาณเกือบ10จุดด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับผมนะจุดแรกคือข้างบนตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าเกาะนี้นะครับผมจุดเยอะมากๆนะครับผมแล้วซับซ้อนแล้วก็คล้ายๆกันนั่นเองนะครับผมนะเฮ้ยผลเกิดพอดีก่อนที่เราจะไปเริ่มหาผลกันนั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่อธิบายเกี่ยวกับเกาะนี้กันก่อนละกันนะครับผมเป็นทางด้านของเกาะสตรีนั่นเองนะครับจุดแรกนะครับผมเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะก็อยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็เป็นบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมวิ่งจากน้ำตกมาจากข้างบนนะครับผมนะก็จะเป็นจุดนี้นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับผมนะนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาอีกนะครับผมก็บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นแหลมฉบังอะคากทุยไม่ใช่นะครับผมเป็นแหลมตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะฮะต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะจำให้ดีนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมพี่จำไม่ค่อยได้นะครับผมนะไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะยังไงถ้ามันมีก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะพอดีว่าพี่เลยด้วยนะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเกิดบ่อยนะครับผมบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะใกล้ๆกันเลยใน1 2 3 4 จุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลย จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับผมนะบริเวณตรงนู้นกับบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะใกล้ๆกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเมื่อกี้พี่ก็เลยอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือบริเวณตรงนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะฮะเป็นค่ายฝึกนั่นเองนะครับผมนะก็บริเวณตรงนี้นะครับผมนะจำให้ดีนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือไล่มาเรื่อยๆนะครับผมนะวนมาเรื่อยๆนะครับสังเกตง่ายๆนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นลานประลองนั่นเองนะครับผมนะดิ่งขึ้นมาเลยนะครับผมมาบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมนะก็เป็นบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะฮะนะครับผมนะก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับกว่าจะหมดนะครับผมนะเล่นเอาซะเหนื่อยเลยคุณผู้ชมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มหาผลกันก่อนเลยนะครับว่ามันอยู่จุดไหนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาเรดาร์แป๊บหนึ่งนะครับผมนะน่าจะมาจากเกาะเต่านะครับผมนะฮะนั่นไงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะขออนุญาตนอกรอบนะครับผมขออนุญาตเสียเวลาหาแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมอ๋อ เดี๋ยวนะฮะคือพี่น่าจะลืมไปจุดหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือแบบโปรแกรมของเกมน่าจะบอกพี่ว่าเฮ้ยมึงลืมไปจุดนึงนะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะพี่ก็เพิ่งรู้นะครับผมนะโอเคผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะบางทีพี่อาจจะลืมนะครับผมหรือว่าบางทีอาจจะมีจุดลับๆนะครับผมนะที่พี่อาจจะมองข้ามไปนะครับผมนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆเลยนะครับผมนะคือเอาง่ายๆเนี่ยนะครับผมโลกที่3เนี่ยมันเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับผมนะแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากนะครับผมนะคือแทบจะไม่รู้เลยว่าผลมันจะเกิดตรงไหนได้บ้างนะครับผมนะคือจุดที่พี่จำได้เนี่ยก็ค่อนข้างว่าจะเยอะแล้วนะครับผมนะแต่ก็อาจจะมีจุดบางจุดที่พี่อาจจะมองข้ามไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยจริงๆนะครับผมนะขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะเป็นทางด้านของเกาะต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะครับผมนะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมก็มีประมาณ 2-3 จุดด้วยกันนะครับผมนะจุดแรกนะครับผมนะถ้าเรามาด้วยผลประตูเนี่ยให้เราวิ่งลงมาได้เลยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับตรงกันข้ามกับเกาะบิ๊กมัมเลยนะครับผมนะตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับผมนะ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะตรงรากไม้ใหญ่ๆเลยนะครับผมนะถ้าใครหาไม่เจอให้วิ่งวนเอาก็ได้นะครับผมนะตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลยนะครับผม จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นจุดที่บอสเกิดเลยนะครับผมนะก็คือบอสทางด้านของบอสอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะบอส10 นาทีนะครับมันก็จะเกิดบริเวณแถวๆต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะใกล้ๆกับกล้วยเลยนะครับผมนะคู่กันเลยนะครับก็สังเกตดีๆก็คือมันจะเป็นเกาะที่มีบอสอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหาไม่เจอนะครับผมก็วิ่งวนหาเอาก็ได้นะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมีทั้งหมดประมาณจุด2จุดด้วยกันนะครับผมนะจุดแรกนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมนะวิ่งออกมาจากประตูตรงนู้นนะครับผมนะก็คือแบบว่าวิ่งตรงมาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลย จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะฮะถ้าหันหน้าไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็จะเจออ๋อนี่ไงนี่ไงสังเกตง่ายๆก็คือวิ่งตรงมาจากคาเฟ่นะครับผมนะไม่ใช่คาเฟ่ดิเป็นทางด้านของเกาะกลางนะครับผมนะวิ่งตรงมาจากทางนู้นนะครับผมนะก็จะเจอต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าสังเกตจุดปุ่มแดงนี้ก็ได้นะครับผมนะตรงต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับเกาะต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของเกาะ Castle นะครับผมนะหรือว่า Haunted Castle นะครับผมนะเป็นเกาะพันปีนั่นเองนะครับผมนะเกาะนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ2จุดด้วยกันนะครับผมนะเท่าที่พี่เจอนะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะพี่จำได้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะตรงกันข้ามกันเลยนะครับผมนะฮะ อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะผมก็อยู่บริเวณตรงกันข้ามกันนะครับผมนะก็คือจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนี้นะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะเกาะต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นเกาะพีนัทแลนด์นะครับผมหรือว่าเกาะถั่วดำนะทุยไม่ใช่นะครับผมนะเป็นเกาะถั่วของเรานั่นเองนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมอันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะครับผมนะจากใจวัยรุ่นเลยนะฮะก็คือว่าพี่เคยเจออยู่แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะ เป็นจุดเดียวเลยนะครับผมนะจุดเดียวจริงๆนะครับผมนะที่อื่นพี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปหาที่ไหนแล้วนะครับผมนะตั้งแต่พี่เล่นมาประมาณ40กว่าปีเนี่ยนะครับผมนะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมหาได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับผมนะคือที่นี้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่หาได้มากกว่านี้หรือว่าเกาะถั่วเนี่ยมันเกิดตรงไหนได้อีกก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะถ้ามันแบบผิดพลาดตรงไหนนะครับสำหรับเกาะถั่วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมนะเกาะต่อไปเนี่ยเป็นเกาะทางด้านของเกาะบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะไอศครีมแลนด์นะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมีทั้งหมดประมาณ2จุดด้วยกันใหญ่ๆนะครับผมนะบริเวณทางซ้ายนะครับผมก็คือต้นไม้ต้นนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันเลย อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะพอดีแบบกูเลยนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะสังเกตง่ายก็คือมันจะมีกล่องทองอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าฝั่งตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับผมนะก็อยู่บริเวณต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะส่วนใหญ่พี่จะเจอเป็นทางด้านของผล control นั่นเองนะครับผมนะสำหรับเกาะบิ๊กมัมของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับเกาะต่อมานะครับผมเป็นเกาะใหม่หรือว่าเกาะโฮเค้กนะครับผมนะหรือว่าเกาะบิ๊กมัมอะไรก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผมนะเกาะนี้เป็นเกาะที่ค่อนข้างจะใหญ่และลึกลับมากๆเลยนะครับผมนะแต่เท่าที่พี่เคยเล่นมาเนี่ยนะครับผมเกาะนี้นะครับผมพี่หาได้แค่2จุดนะครับผมนั่นก็คือจุดนี้เลยนะครับผมนะจุดในซอกเล็บนะครับผมคักทุยนะครับผมนะในซอกหลืบนะครับผมนะบริเวณตรงนี้นะครับส่วนตัวพี่หาได้ก็หาได้แค่ต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะก็อีกต้นหนึ่งก็คือบริเวณตรงนู้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราเดินมาก่อนนะครับผมนะบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะมี2จุดด้วยกันนะครับผมสำหรับเกาะนี้ของเรานะฮะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่านะครับผมแต่เชื่อว่ามันน่าจะมีอีกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมพี่ไม่เคยเจอนะครับขนาดพี่มีเครื่องหาผลนะครับผมพี่ยังหาไม่เจอเลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดว่ามันจะมีตรงไหนอีกคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะแล้วพี่ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามันจะน่าจะอยู่แถวๆนี้แน่นอนนะครับผมนะต้นไม้ต้นไหนสักต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าพี่ไม่เคยเห็นเลยครับคุณผู้ชมอันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันมีอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะหรือว่าจะอยู่ข้างหลังนี้อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ข้างหลังมี NPC อยู่ด้วยคุณผู้ชมฮะเอาละครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย